สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ หวังว่าจะสบายดีนะคะ คลิปนี้เราจะมาแรนดอมกันเช่นเคยเลยนะ มาดูกันว่า พลังงานจากคลิปนี้ดึงดูดคุณเข้ามาด้วยเรื่องอะไรนะคะ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ อยากจะส่งสารอะไรถึงคุณ อยากจะมอบอะไรให้กับคุณนะคะ เรามา เปิดไพ่ขยายความกันนะคะ นะ บางคนก็เรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจักรวาลนะ แล้วแต่เรา เรียกนะคะ ได้หมดเลยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณให้ความเคารพนับถือนะคะ สัญญาณจากไพ่สัญญาณจากคลิปนี้นะคะ ส่งถึงคุณค่ะ นั่นหมายถึงว่าพลังงานจากคลิปนี้เป็นของคุณนะคะ คุณถึงเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ แล้วก็ทุกการรับชมรับฟังทุกคอมเมนต์ดีๆนะคะ ที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ คลิปนี้สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีค่ะ แล้วก็ไม่จำกัดเวลาในการรับชมนะคะ ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ นั่นหมายถึงพลังงาน ปัจจุบันที่จะเกิดขึ้น ไม่เกิน หนึ่งถึงสาม เดือนแน่นอนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากจะ บอกอะไรคุณ ในเรื่องของงานนะคะ งานคุณจะ อยู่ในจุดที่ เอาอยู่นะคะ จะเป็นในลักษณะที่ คุณจะเก่งในงานที่ทำ งานเยอะนะคะ งานปัง แล้วคุณก็มีความสามารถที่จะรับมือกับงานที่เข้ามาด้วย โดดเด่นในเรื่องของงานนะคะนะ ถ้าคุณมีความปรารถนาที่จะให้งานคุณเยอะ หรือว่าลูกค้าเยอะๆ งานปังอะไรแบบนี้แน่นอนนะคะ งานคุณจะเยอะมาก แล้วคุณก็ มีความสุขกับการทำงาน เป็นงานที่คุณรักคุณชอบ คุณถนัดที่จะทำด้วยนะคะ ขึ้นไพ่แฮงแมนค่ะ อาจจะต้องไปทำบุญบ้างนะคะ สำหรับบางท่านบางคนที่ อืม ทำแต่งานไม่มีโอกาสได้ทำบุญเลยนะ ไม่ว่าคุณจะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องอะไรได้หมด ทำบุญ ในรูปแบบไหนได้หมดนะ นกจะไม่จำกัดในการ ให้คุณไปทำอะไรนะ คือทุกอย่างเป็นการทำบุญหมดนะคะ กับน้องหมาน้องแมว กับเด็ก กับคนแก่อะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะ อ่า แปดเหรียญค่ะ การเงินของคุณจะได้แบบเป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดงานของคุณมัน มันไม่ดี หรือว่างานของคุณดูเหมือนกับว่า ถูกแช่ไว้ถูกดองงานเอาไว้นะคะไม่ว่าคุณจะทำงานเกี่ยวกับด้านไหนนะคะงานของคุณสะดุดอะไรแบบนี้ตอนนี้งานของคุณจะดีมากนะเพราะพลังงานไพ่เหรียญกับคทาขึ้นมาเนี่ยนั่นหมายถึงว่างานก็ดีเงินก็ดีด้วยนะคะขึ้นไพ่แปดเหรียญเนี่ยถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับ ถ้าคุณทำเกี่ยวกับลงทุนเล่นหุ้นอะไรเงี้ยได้ด้วยนะผลตอบแทนดีมาก โอ้โห ถ้าคุณมีคู่นะคะคู่ของคุณก็ส่งเสริมคุณมากๆนะคะในเรื่องของการงานการเงินนะดวงชะตาของคุณจะดีมากๆในช่วงนี้ The Empress ค่ะ อ่าชีวิตนะคะดีขึ้นสุขสบายนะคะเปรียบเสมือนเจ้าหญิงเลยนะไพ่ใบนี้อุดมสมบูรณ์นะคะ อุดมสมบูรณ์ไปทั้งเรื่องของความรักนะคะแล้วก็เรื่องของโภคทรัพย์อ่าการเป็นอยู่ทุกอย่างคุณดีมาก เจ็ดเหรียญนะคะคุณอาจจะยังคิดถึงการที่อยากจะ ต่อยอดลงทุนทำอะไรบางอย่างนะคะก็สามารถทำได้นะ สิ่งที่คุณ ลงทุนลงแรงไปกำลังจะให้ผลตอบแทนกับคุณนะคะ อ่าบางคนทำงานที่จะต้องแบบ คือลงทุนแล้วต้องรอเวลานานๆถึงจะได้ผลตอบแทนแล้วตอนนี้นะคะผลตอบแทนกำลังจะตอบแทนให้กับคุณแล้วนะ ในถือเหรียญ สองไม้นะคะ ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักนกรู้สึกว่า ความรักเนี่ยเหมือนเหมือนไปเจอกับความรักที่ต้องรอคอยเป็นความรักที่ดู ดูช้านะคะดูช้าแล้วก็ มีเรื่องของระยะทางระยะห่างอะไรแบบนี้ในเรื่องของความรักนะคุณ ใครเอ่ยเดี๋ยวนะคะ มาต่อกันนะคะ น่าจะรถรถมาหน้าบ้าน รู้สึกว่าคันนี้มาเมื่อไหร่เขาจะบีบแตร <laughs> โอเคมาต่อกันค่ะ คือความรักเนี่ยถ้าคุณมีเรื่องของระยะทางระยะห่างอะไรแบบนี้นะนกมองว่าคุณคนนี้เขารักคุณนะแล้วก็มีมีคุณแค่คนเดียวอะอยู่ในใจของเขาอะนะถ้าความรักมีอุปสรรคหรือมีอะไรเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นกมองว่าอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะมาลายหายไปนะคะหรือคุณคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคที่มีในความสัมพันธ์ไปได้นะคะเหมือนคุณจะเจอจะเจอทางออก จะเจอหนทางที่จะทำให้ความรักครั้งนี้ ประสบความสำเร็จแล้วก็สุขสมหวังได้นั่นเองนะคะ มาดูกันต่อนะคะว่า ข้อความจากไพ่นะอยากจะ สื่อสารอะไรถึงคุณจักรวาลอยากจะมอบอะไรให้กับคุณนะคะถ้าคุณเจอปัญหานะคะคุณกำลังหาทางแก้ไขสถานการณ์ปัญหาที่เกิดขึ้นคุณจะเจอทางออกอย่างแน่นอนค่ะ สี่ถ้วยนะคะ The Tower คนที่มีคนเก่าๆที่ห่างหายกันไปจะมีคนเก่ากลับมาง้อคุณด้วยนะ เขาอาจจะกลับมาง้อคุณในวันที่คุณก็มีความสุขอยู่กับตัวเองได้แล้วด้วยนะคะ การที่คุณจะกลับไปหรือเปล่าอยู่ที่ตัวคุณเองเลยนะ ว่าคุณยังรู้สึกรักเขาไหมนะคะ แต่คนคนนี้เหมือนกับ เขายังรักคุณ คุณยังนั่งอยู่ในใจเขา แค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ พลังงานชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ชาวราศีกันธาตุดินพฤษภกันมังกรขึ้นมานะคะ Strength การหวนคืน การกลับมาของใครบางคนด้วย อ่า แล้วก็ความรักครั้งนี้นะคะ สำหรับคนที่ไม่ใช่คนเก่าเนี่ย นกมองว่า นกรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มีโอกาสที่คุณจะได้ลงเอยกันสูงมากนะคะ ขึ้นไพ่สิบเหรียญ แล้วก็เป็นคู่ที่แบบส่งเสริมกันมาก ขยันทำงานนะคะ เก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวมากๆเลยอ่ะ เป็นคู่ที่แบบมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ เนาะ เพราะว่าขึ้นไพ่ใบนี้กับใบนี้เป็นไพ่ที่แบบ บุคคลที่ชอบทำงานเหมือนกัน ทำงานเก่งเหมือนกันนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วก็ร่ำรวยนะคะ อุดมสมบูรณ์ ความรักดีมีความสุขอะไรแบบนี้นะคะ สำหรับคนเก่ามีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันได้ด้วยนะคะ คนที่มีแต่ความแตกต่างกันได้นะคะ ต่างกันด้วยวัยเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมประเพณีนะคะ อ่า คนคนนี้อาจจะเด็กกว่าคุณได้ด้วยค่ะ สิบถ้วยเห็นไหม คนเก่ามีโอกาสได้กลับมานะคะ ด้วย ด้วยดวงชะตาที่อาจจะเป็นเนื้อคู่กันน่ะ นะ ได้กลับมาแน่นอน เพราะว่าต่างคนต่างก็ยังรักแล้วก็ยังรอ มีหัวใจเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสสูงมากที่คนเก่าจะได้กลับมา คืนดีกันนะคะ แต่คนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วอะ นกมองว่าความรักครั้งนี้จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ คุณ คุณเจอคู่แล้วแหละนะคะ คนคนนี้จะเป็นความรักที่เติมเต็มให้กับคุณอย่างแน่นอนนะคะ พลังงานชาวราศีสิงห์ขึ้นมาธาตุไฟขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะ แล้วก็ชีวิตของคุณ ครอบครัวของคุณก็จะมีความสุขด้วยนะคะ อ่า บางท่านบางคนเนี่ย ก่อนหน้านี้อาจจะเจออุปสรรคเกี่ยวกับ ปัญหาชีวิตนะคะ เกี่ยวกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย เหมือนครอบครัวจะมีความสุขด้วย จะกลับมามีความสุขนะคะ อืม King of Swords ค่ะ ธาตุลมเมถุนตุลกุม ความรัก ความรักของคุณ คุณจะเจอกับความรักที่เขาจริงจังแล้วก็ชัดเจนนะคะ อ่า บางท่านบางคนมาเจอคู่คนนี้แล้วเป็นคนที่ดีมากนะคะ อาจจะเป็นคนที่เข้ามาแก้ไขปัญหาสถานการณ์ ที่ติดติดขัดขัดให้กับชีวิตคุณนะคะ ปัญหาใดที่คุณกำลังเจออยู่คนคนนี้นะคะ เขา อาจจะเป็นคนที่เข้ามา ยื่นมือช่วยคุณเอาไว้นะ อืม บางท่านบางคนนะคะ เกี่ยวข้องกับคนที่เด็กกว่านะคะ หรือมีวัยที่แตกต่างกัน คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้ด้วยนะคะ สำหรับบางท่านบางคนนะ คุณจะเจอกับความรักที่เขาพร้อมที่จะ support ดูแลคุณมากๆเลยนะคะ รักคุณดูแลคุณอย่างดีอ่ะ ดูสิ เปรียบเสมือนคุณเป็นเจ้าหญิงนะคะ เนี่ย ความรักที่คุณจะได้เจอนะ อืม ถ้าคุณอยู่มีความรักอยู่แล้ว คุณได้อยู่ด้วยกันเนี่ย เขาจะปฏิบัติกับคุณอย่างดีนะคะ คุณ คือนั่นแหละ อย่างที่บอกว่าเขาจะเติมเต็มให้กับคุณทุกอย่าง คุณต้องไม่ต้องร้องขออะไรจากเขาเลยนะคะ ความรักที่เขาจะให้คุณคือเขาปรารถนาที่จะให้อยู่แล้วนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องร้องขอ บางท่านบางคนนะคะ เกี่ยวข้องกับคนทางไกล ชาวต่างชาติได้ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางด้านภาษานะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับต่างชาติได้นะ คนในเครื่องแบบค่ะ หรือเป็นวิศวกรนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมาย การตรวจตราอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะ เป็นข้าราชการได้ด้วยนะ อืม ความรักของคุณจะแข็งแรง คุณจะเจอกับความรักที่อบอุ่นนะคะ ไพ่บอกอย่างนี้ ขึ้นไพ่เจ็ดดาบ เจ็ดดาบคืออะไรคะ เจ็ดดาบคือสองถ้วย โอเค คือ บางทีนะคะ ตัวคุณเองอาจจะเจอกับความรักที่มันดูยาก ดูเป็นไปไม่ได้ คุณไม่กล้าที่จะคาดหวังเลยนะคะ กับความรักครั้งนี้ แต่คนคนนี้เขาก็มีหัวใจไว้เพื่อคุณจริงๆนะคะ เขาจะแสดงออกทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในความรักที่เขามีให้กับคุณอย่างแน่นอนนะคะ อันดับแรกเลย ถ้าคุณไม่เคยเจอกันนะ เขาจะเดินทางมาเจอคุณเพื่อพิสูจน์ความรักของเขา นี่คือสิ่งแรกนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็คือทำทุกอย่างให้มันชัดเจน การดูแล การเทคแคร์ที่เขาจะมอบให้กับคุณนะคะ มากมายเหลือเกินนะ คุณไม่เคยได้รับจากความรักครั้งไหนแน่นอนนะคะ ที่นกรู้สึกได้นะ คือพลังงานไพ่ดีมากๆ คุณจะได้ลงหลักปักฐานหรือว่าสร้างครอบครัวกับคนคนนี้แล้ว ถึงเวลาแล้วนะคะ ถึงเวลาแล้วจริงๆ เพราะว่าบางคนเนี่ยโสดมานานนะคะ ในกรณีที่คุณโสดอ่ะ คุณทำแต่งานนะคะ อ่า คุณก็ทุ่มเทให้กับงานกับการสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเงินอะไรแบบเนี้ย คุณไม่ได้ที่จะขวนขวายหาความรักเลย แต่อยู่ๆคุณก็มาเจอกับคนคนนี้นะคะ คุณอาจจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์หรือว่าเครื่องมือสื่อสารได้นะคะ ที่นกเห็นนะ การเดินทางอะไรแบบนี้นะ ทำให้คุณเจอคนคนนี้ได้ค่ะ ก็จะมีช่วงนะคะ สำหรับคนโสดที่คุณจะเจอนะ อาจจะกันยาเลยนะ กันยาคือเดือนนี้นะ หรือไม่งั้นก็คือตุลานะคะ ประมาณนี้จะได้เจอนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกนะคะ ว่าไพ่ อยากจะสื่อสารนะคะ จักรวาลอยากจะมอบสิ่งใดให้กับคุณนะคะ อยากจะบอกสิ่งใดให้กับคุณ แปดไม้ค่ะ ขอห้าใบนะ The Hierophant นะคะ บางท่านบางคนนะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเนาะ เป็นหมอเป็นแพทย์นะคะ สี่ไม้ค่ะ คุณจะได้เจอกับความรักที่มั่นคงเนาะ เป็นพ่อม่ายได้นะคะ คนที่ทำให้คุณอยากที่จะรักเขาอีกครั้ง คนเก่าๆได้ด้วย คุณจะรู้สึกได้ไพ่บอกอย่างนี้นะคะ พลังงานไพ่ขึ้นมาแบบนี้คือลางสังหรณ์ของคุณแม่นยำมากในช่วงนี้ แล้วก็เซนส์ของคุณดีมาก คุณมีเสน่ห์มากๆ น่าหลงไหลนะคะ อ่า ด้วยความที่คุณอาจจะเป็นตัวเองมากๆนะคะ ทำงานอยู่กับตัวเอง มีกิจวัตรในกิจกรรมนะคะ เอ่อ ใน ในชีวิตที่คุณจะต้องทำมากมาย ทำให้คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ ไพ่สองใบนี้นกมองว่าเพื่อนๆของเรามีเสน่ห์มาก เป็นคนที่ดูแบบปังมากๆนะคะ ฮอตมากๆ เงินก็ดึงดูดมากๆ แล้วก็ในเรื่องของเสน่ห์ คุณก็ดึงดูดคนที่จะเข้ามาสูงมากเช่นกันนะคะ ขึ้นไพ่เจ็ดถ้วยอะค่ะ เนี่ยตัวเลือกนะคะ ออปชันต่างๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณมากมาย รวมถึงคนเก่าด้วยนะคะ แล้วก็มีคนที่อยากจะเข้ามาจริงจังกับคุณด้วยนะ พลังงานอาจจะเป็นคนเก่าก็ได้ คนใหม่ก็ได้นะคะ คนโสดนะ สี่ไม้ แต่คนที่มีคนเก่าเนี่ย นกบอกเลยพลังงานเนื้อคู่ขึ้นมาสูงมากๆ ถ้าเขาเป็นคู่ของคุณยังไง คุณก็ได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่จักรวาลนะคะ อยากจะส่งสารถึงคุณ อยากจะบอกคุณขอให้ทุกคนนะคะได้สุขสมหวังแล้วก็เจอกับความรักที่คุณปรารถนากันทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ทุกการรับชมรับฟังค่ะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์ดีๆที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันเรื่อยมานะคะ ส่วนใครนะคะสนใจที่จะเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นพลังงานของคุณเองนะคะจำเพาะเจาะจง เป็นดวงของคุณเองเลยเนี่ยมีความแม่นยำมากขึ้นนะ สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะพลังงานของคุณเนี่ยดีมากเลยนะ คือคุณจะได้แต่งงานนะ ดวงชะตา ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรุ่นไหน คุณจะได้แต่งงานอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคะ บางท่านบางคนเนี่ย ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีคนให้ความเคารพนับถือคุณนะคะ อยู่ในจุดที่ดีนะคะ ขึ้นไพ่ใบนี้ ไพ่ของการแต่งงาน ไพ่ของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งพลังงานดีมากๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ปกปักรักษาคุ้มคุ้มครองคุณอย่างดีด้วยนะคะ ขอให้โชคดีกันทุกท่านเลยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ